ส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2566 จึงขออาราธนาคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีอานุภาพไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ คุณของพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณของพระอริยสงฆ์เจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ยังไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ ตลอดจนคุณแห่งครูบาอาจารย์ ผู้เลิศล้ำด้วยคุณธรรมทั้งปวง และคุณของเหล่าพรหมเทพเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาอันปัจจัย เป็นพรชัยให้แก่ทุกท่าน ให้นับแต่บัดนี้ไป ขอโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จงสิ้นสลายไป ขอสุขภาพร่างกายเข้มแข็งจงเข้ามา ขอให้อุปสรรคความยากลำบากความขัดข้องทั้งปวง จงหมดสิ้นไป ขอความราบรื่นสะดวกคล่องตัวจงเข้ามา ขอความยากเย็นทั้งหลาย ขอความเดือดร้อนทั้งหมดจงสิ้นไป ขอความสุขสำเร็จสมปรารถนาจงเข้ามา